ข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติว่าด้วยการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 นะครับ ข้อ 1 ข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติว่าด้วยการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 ข้อ 2 ข้อบังคับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 ให้ยกเลิกความในข้อ 5 แห่งข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติว่าด้วยการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือพุทธศักราช 2553 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ข้อ 4 ผู้บังคับบัญชาลูกเสือต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 เป็นผู้สุภาพเรียบร้อยมีความประพฤติดีสมควรเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกเสือวงเล็บ 2 เป็นผู้มีศาสนาวงเล็บ 3 เป็นผู้ไม่มีโรคซึ่งเป็นที่รังเกียจแก่สังคมวงเล็บ 4 เป็นผู้มีสัญชาติไทยหรือถ้าไม่มีสัญชาติไทยต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติวงเล็บ 5 เป็นผู้มีความเข้าใจในวัตถุประสงค์หลักการและวิธีการของลูกเสือวงเล็บ 6 เป็นผู้มีอาชีพเป็นหลักฐานไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีและวงเล็บ 7 มีหลักเกณฑ์และผ่านการฝึกอบรมดังนี้ วงเล็บ 7 มีหลักเกณฑ์และผ่านการฝึกอบรมดังนี้วงเล็บกไก่ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนให้แต่งตั้งจากผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษานั้น ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนและรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนต้องได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตหรือวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ชั้นสูงหรือวุฒิบัตรการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือระดับผู้นำในกรณีไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมให้รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนหรือรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนไปก่อนและต้องเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อให้ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วงเล็บขอไข่ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือมีอายุไม่น้อยกว่า 28 ปีบริบูรณ์รองผู้กำกับกลุ่มลูกเสือมีอายุไม่น้อยกว่า 25 ปีบริบูรณ์และต้องได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตหรือได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ชั้นสูง วงเล็บคอควาย ผู้กำกับกองลูกเสือวิสามัญมีอายุไม่น้อยกว่า 25 ปีบริบูรณ์ ได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นเป็นอย่างต่ำ และต้องเข้ารับการฝึกอบรมให้ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตประเภทลูกเสือวิสามัญภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับกองลูกเสือวิสามัญมีอายุไม่น้อยกว่า 23 ปีบริบูรณ์และได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น วงเล็บงองู ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มีอายุไม่น้อยกว่า 23 ปีบริบูรณ์ได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นเป็นอย่างต่ำและต้องเข้ารับการฝึกอบรมให้ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มีอายุไม่น้อยกว่า 21 ปีบริบูรณ์และได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้น วงเล็บจอจานผู้กำกับกองลูกเสือสามัญมีอายุไม่น้อยกว่า 20 ปีบริบูรณ์ได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นเป็นอย่างต่ำและต้องเข้ารับการฝึกอบรมให้ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตประเภทลูกเสือสามัญภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญมีอายุไม่น้อยกว่า 18 ปีบริบูรณ์และได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น วงเล็บชอชิงผู้กำกับกองลูกเสือสำรองมีอายุไม่น้อยกว่า 20 ปีบริบูรณ์ได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรองขั้นความรู้เบื้องต้นเป็นอย่างต่ำและต้องเข้ารับการฝึกอบรมให้ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตประเภทลูกเสือสำรองภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับกองลูกเสือสำรองมีอายุไม่น้อยกว่า 18 ปีบริบูรณ์และได้รับวุฒิบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรองขั้นความรู้เบื้องต้น วงเล็บชอช้างอายุของนายหมู่ลูกเสือและรองนายหมู่ลูกเสือเป็นไปตามประเภทของลูกเสือนั้นๆข้อ 5 ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติรักษาการให้เป็นไปตามข้อบังคับนี้ ประกาศณวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ